ระบบนะครับ เปิดดูเองได้แล้วก็ปริ้นออกมานะครับปริ้นออกมาแล้วก็มาเซ็นบันทึกเองโรงเรียนขนาดเล็กนะกรณีโรงเรียนขนาดเล็กนะครับมีครูอยู่ 4-5 คนครูสอนไปแต่ผอ.ต้องทำธุรการนะครับก็ปริ้นเองมาบันทึกเองอะไรเองไปประชุมนู้นมันก็แจ้งเวียนให้ครูทุกคนทราบเพราะวันหนึ่งนะครับมีเจ้าหน้าที่ธุรการให้ปีนั้นก็คือเมื่อปี 2553 ประมาณนั้นนะมีธุรการ 15,000 บาทนะครับแล้วก็มีการสอบนะทั้งสอบข้อเขียนสอบปฏิบัติด้วยนะครับผมเป็นกรรมการตอนนั้นก็อยู่ชัยนาทก็เราก็มาเปิดห้องโรงเรียนอนุบาลชัยนาทนะครับเขาก็มีคอมพิวเตอร์เอาไปพิมพ์นะครับเอาไปพิมพ์ว่าใน1 นาทีพิมพ์ได้กี่ตัว พิมพ์ได้กี่ตัวนะครับทดสอบแล้วอบรมการเงินอบรมธุรการให้ด้วยนะอบรมพัสดุให้ด้วยนะเข้ม ใช่นะครับพิมพ์เสร็จแล้วก็มาสอบกันก็ได้ 15,000 ก็บรรจุไป พอตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับผอ.เปิดคอมไม่เป็น บอกว่าอ้าว นั่นผอ.ทำไมไม่เปิดดูงานบอกเจ้าหน้าที่ธุรการไม่อยู่ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนั้นเราจะมีนโยบายว่าถ้าโรงเรียนเล็ก1คนให้บริหาร4โรงเรียน โรงเรียนเล็ก4โรงเต็มที่ละ4โรงแต่มาก็3 1คน3โรงนะครับ1คน2โรงถ้าโรงเรียนใหญ่ก็1คนต่อโรงนะครับมีไม่ครบทุกโรงนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะแบ่งกันว่า4โรงเนี่ยใน1อาทิตย์เนี่ยจะบริหารยังไงก็แล้วแต่วันจันทร์ไปโรงเรียนกอไก่วันอังคารไปขอไข่มันก็ว่าไปนะครับก็จะหมุนเวียนไปอย่างนั้นเป็นภาระใครเป็นภาระธุรการ เงินเดือนเท่าเดิมครับ 15,000 ไม่เพิ่มแต่ผมต้องเสียค่าน้ำมันวันนี้ไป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 บริหาร นะครับบางทีก็บอกว่าไปอยู่โรงเรียนอาทิตย์โรงเรียนกอไก่อาทิตย์หนึ่งขอไข่อาทิตย์หนึ่งขอไข่อาทิตย์หนึ่งไอ้วันที่ขาดธุรการผอ.จะไม่เปิดคอม ดูหนังสือธุรการเลย นี่คือปัญหานะครับนี่คือปัญหา ฉะนั้น ก็ต่อมาก็มีขาดตัวนั้นก็จ้างเพิ่มนะครับจ้างเพิ่มเป็น 9,000 ตัวนี้ จบอนุปริญญาอันนั้นคือจ้าง 15,000 คือปริญญาตรีจบปริญญาตรีทีนี้ก็จ้าง 9,000 ให้อนุปริญญาบางคนก็อาวุธปริญญาตรีมาสมัครนะครับไม่มีงานก็อยู่ในบ้านนะก็ถือว่าพออยู่ได้นะครับ 9,000 นะครับก็ยังดีกว่าครูที่ประกาศ 4,000 บ้าง 6,000 บ้างนะเป็นครูสอนเพราะว่าอันนี้ต้องอย่าลืมว่าได้2เด้ง เป็นการยินยอมระหว่างเหมือนกับว่าผมมีลูกนะมีลูกจบปริญญาตรีมาจบครูมาไม่มีงานทำผมก็ไปบอกโรงเรียนบอกว่าจ้างลูกผม ไปสอนหน่อยเดี๋ยวผมจ่ายเองนะครับผมจ่ายเงินให้เองเดือนละ 6,000 ยังไงผมก็จ่ายลูกผมอยู่แล้วนะแต่ผมเขาเรียกว่า อะไร เขาเรียกว่าอะไรแปลงงบนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ฮะ
อืมอืมอืมค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
ก็หมายถึงว่าถ้าจ่ายเองแต่ผมไม่ผ่านโรงเรียนเพราะว่าโดยหลักการจะสอบได้จะต้องเป็นรายได้สถานศึกษา
อืมเข้าใจ
ต้องเปิดบัญชีโรงเรียนขึ้นมานะครับต้องเปิดบัญชีโรงเรียนก็ไปบริจาคเงินโรงเรียนก็จ้างครูจ้างลูกผมสอนให้ได้3
ค่ะ
ปีก็ไปสอบเป็นกรณีพิเศษเดี๋ยวจะเปิดสอบแล้วนะเนี่ยื
อ ม
เดี๋ยวจะสอบแล้วเนี่ยเพราะว่า
วันนี้เขาขายฟอกเงิน
เพิ่งฟอก
อ
นั่นแหืละที่กำลังจะพูดคือฟอกเงิน
ม
เนี่ยคือเรียกว่าฟอกเงินนะ
ขายฟอก
เนี่ยอันนี้คือฟอกเงินนะครับเนี่ยความหมายก็คือฟอกเงินเพราะฉะนั้นปีนี้จะสอบอีกแล้วเพราะปกติเนี่ยจะต้องสอบปีหน้านะครับแต่นี้จะสอบอีกแล้วเพิ่งสอบไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับก็จะเปิดสอบอีกเพราะว่าหนึ่งก็คือ สอบไม่ผ่าน นะครับสอบไม่ผ่านสองก็บางวิชาไม่มีผู้สมัครนะครับไม่มีสมัครแล้วก็มีที่เหลือมาจากปี66อีกนะครับอีก 3,000 กว่าตำแหน่ง นะครับจะเปิดสอบว16ว17อีกนะครับเดี๋ยวจะเร็วๆนี้นะครับหลังจากตอนนี้เรากำลังเปิดสอบมาตรา38 ควงเล็บ2ก็คือเจ้าหน้าที่ที่อยู่บนสำนักงานเขตนะครับเป็นข้าราชการครูประเภทหนึ่ง นะครับที่อยู่บนสำนักงานเขตตอนนี้รับสมัครวันแรกนะครับเมื่อวานนี้วัน 50,000 คนแล้วนะครับ
อืม
พอสมัครออนไลน์ ค่าสมัคร300เหมือนกันนะครับก็มี68ตำแหน่งในทุกเขาเรียกว่านักวิชาการและสายบนมันจะมี2สายของ คือสายวิชาการก็คือที่จบปริญญาตรีครับไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ นิติกรนะครับนักทรัพยากรบุคคลนักจัดการทั่วไป นะครับนักวิชาการการเงินพัสดุเนี่ยตำแหน่งพวกนี้เป็นจบปริญญาตรีเรียกว่านักวิชาการสายวิชาการแล้วก็สายบริหารทั่วไป ไอ้สายทั่วไปไม่ใช่บริหารสายทั่วไปก็คือสายที่จบอนุปริญญาก็เป็นเรียกว่าเจ้าพนัก เป็นเจ้าพนักงานธุรการเป็นเจ้าพนักงานพัสดุ
อืม
เนี่ยอันนี้คือเป็นเจ้าพนักเรียกว่าเป็นเจ้าพนักตำแหน่งเรียกว่าเป็นเจ้าพนักอันนี้ ก็เชิญชวนนะครับเราก็เปิดรับสมัครอยู่ตอนนี้เป็นออนสมัครออนไลน์นะครับทั้งประเทศแล้วก็มันจะมีเงื่อนไขว่าทำไมจึง กระหน่ำมาสมัครวันแรกเพราะว่ามันติดว่า สถานที่สอบเนี่ยจุดตรงนี้อุบล 15,000 ราชภัฏนครราชสีมา 15,000 เพราะว่าถ้าคุณเต็มตรงนี้คุณต้องไปสอบที่อื่นนะ
อืม
ต้องไปสอบไกลบ้าน นะครับเพราะเขาติดโดยจำนวนที่นั่งสอบนะครับจำนวนที่นั่งสอบก็คิดว่าประมาณสัก เกือบ 200,000 เพราะว่าไม่ต้องผ่านภาคกไงไม่ต้องไปสอบภาคก นะครับ38 กไม่เหมือนข้าราชการพลเรือน
อืม
ข้าราชการพลเรือนเปิดในส่วนกลางครับมาสมัครแค่ 2,000 กว่าคนเอง
อืม
นะครับเพราะว่าต้องผ่านภาคกมาก่อนต้องได้ตั๋วมาก่อนแต่38 คไม่ต้องเอาตั๋วมาจบปริญญาตรีมาเลย นะครับมาสมัครเลยนะครับก็ขึ้นบัญชีไว้2 ปีนะครับที่อยู่ในสำนักงานเขต นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเรื่อง การบริหารนะครับโรงเรียนขนาดเล็กว่าเราจะบริหารว่าหนึ่งเมื่อไม่ยุบแต่เขาต้องอยู่ได้อยู่ได้ทำไมเราจะต้องมีงบประมาณให้เขาด้วยนะครับไปเป็น top up ให้เขาด้วยนะครับไป top up ส่วนที่เป็น2ก็คือ ทุกสำนักที่เกี่ยวข้องนะครับแต่เดิมเนี่ยยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนคุณภาพสำนักที่เกี่ยวข้องคือสำนักนวัตกรรมนะครับก็จะไปเอาเฉพาะพวก infrastructure อย่างเดียวไปดูแลอาคารสถานที่อย่างเดียวแต่วิชาการไม่เคยไปดูแลเขาบุคคลไม่เคยไปดูแลเขาเลยแต่วันนี้เราบริหารแบบบูรณาการนะครับ ฝ่ายงบประมาณที่จะลงอาคารสถานที่ก็ลง ฝ่ายบุคลากรนะครับผมก็จะไปดูว่าโรงเรียนคุณภาพที่เราตั้งไว้นี้ เขาขาดครูครบเอกไหม นะครับมีครูตรงเอกไหมถ้ามีครูไม่ตรงเอกก็จะหาครูย้ายให้ตรงเอกถ้ามีตามกรอบตารางเขามีแล้วเท่านี้แต่เขายังขาดวิชาเอกที่เขาต้องการผมก็จะจัดสรรพนักงานราชการไปให้เขาหรือจัดสรรอัตราจ้างไปให้เขาเขาขาดฟิสิกส์ก็ให้คุณไปเปิดรับฟิสิกส์เอา จัดสรรพนักงานราชการเนี่ยเพื่อให้เติมเต็มให้เป็นคุณภาพอย่างแท้จริงในเรื่องบุคลากรสองฝ่ายสำนักที่เกี่ยวข้องวิชาการก็ไปเอาองค์ความรู้เรื่องวิชาการเรื่องสื่ออุปกรณ์การเรียนการสอนไปเติมเต็มให้เขาให้เป็นโรงเรียนคุณภาพอย่างแท้จริงให้ได้
อืม ค่ะอืม
นะครับโรงเรียนขนาดเล็กก็เช่นเดียวกัน นะครับวันนี้ เราทำได้หลายเรื่องนะครับที่จะไปสนับสนุนให้โรงเรียนขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นบุคลากรอย่างที่บอกวันนี้เรามีนโยบายลงไปว่าการช่วยราชการนะครับแต่เดิมก็จะมีช่วยราชการตามปกติอยู่แล้วเรื่องเจ็บป่วยร้ายแรงเรื่องการประทุษร้ายต่างๆตามมติครม. 5 ประการนะครับทั้งย้ายโรงเรียนพิเศษทั้งช่วยราชการวันนี้เราเติมเต็มอีก2ข้อหนึ่งก็คือ ถ้าคุณขอไปช่วยราชการโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนคุณภาพโรงเรียนตามนโยบายของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราจะให้เป็นพิเศษเลย
อือฮึ
ถ้าไปช่วยโรงเรียนนี้ครับให้ไปช่วยเลยนะครับหรือถ้า ครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วยนะเราก็ให้ไปช่วยเลยนั้นก็ทำหนังสือออกไปแล้วนะครับดูช่วยเหลือโรงเรียนนะครับช่วยเหลือบุคลากรเพื่อต้องการจะให้เขาและประการสำคัญตอนนี้ครูคืนถิ่นตามนโยบายของรัฐบาลวันนี้สพท.มีหน้าที่ในการกำหนดองค์ประกอบในการย้ายครูนะครับครูคืนถิ่น
อือฮึอ๋อค่ะ
เราทำไงเราเป็นผู้กำหนดองค์ประกอบตัวชี้วัดกคศมีหน้าที่ในการแค่กำหนดหลักเกณฑ์ออกมาแต่องค์ประกอบเป็นหน้าที่ของสพท.หน่วยงานต้นสังกัดเป็นคนกำหนดองค์ประกอบไปวันนี้เรากำหนดองค์ประกอบนะครับข้อที่1คือเรื่อง ภูมิลำเนา นะครับถ้าท่านมีภูมิลำเนาอยู่ในโรงเรียน ที่ตั้ง นะครับที่ท่านมีภูมิลำเนาอยู่1ปีนะเคยหรือปัจจุบัน เคยเกิดอยู่ตรงเนี้ยครบ1ปี เหมือนกับที่เขาสมัครสสนะครับนะสมัครสสนะครับเคยเรียนเคยรับราชการเคยอยู่เคยเกิดที่เนี่ย5ปีนะเขา5ปีแต่ของเราแค่1ปี นะถ้าเคยอยู่ตรงนี้ยกตัวอย่างเช่น บ้านท่านอยู่อำเภอพล นะครับอำเภอพล แล้วท่านอยู่ปทุมธานีหรืออยู่กรุงเทพเนี่ยถ้าเขียนไปที่อำเภอพลท่านได้30คะแนนเต็มจากได้10คะแนนแต่ให้30คะแนนเต็มเลย แต่ถ้าท่านอยู่อำเภอพลแต่เขียนไปอำเภอเมืองได้ 27ได้27คะแนน
อืม ใช่ใช่
นะ
อ๋อ
ไม่ใช่ตรงอำเภอ
ค่ะ
ไม่ตรงอำเภอแต่อยู่ในจังหวัดที่เรามีภูมิลำเนาลดลงมาเหลือ27ถ้าตรงอำเภอได้30เต็ม นะครับ แล้วถ้าเป็นเหตุผลอื่นนะครับไปอยู่รวมคู่สมรสอะไรต่างๆเหลือ25ถ้าเหตุผลอื่นๆจิปาถะอยากเปลี่ยนบรรยากาศอยากอะไรต่างๆได้แค่20เพราะฉะนั้นจะเห็นคะแนนแตกต่างเลยว่าถ้าคุณกลับภูมิลำเนา ให้30คะแนนเต็มเนี่ยคุณกินขาดชนะเข้าไปทั้งหมดแล้วเพราะไอ้อย่างอื่นมันเป็นคะแนนวิทยาศาสตร์อายุราชการเอ่ยอายุการทำงานเอ่ยอายุการมันเป็นคะแนนวิทยาศาสตร์ยังไงคุณก็ไม่ได้